สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้น ณ ธุดงคสถานล้านนา โดยอาจารย์ทัศนียา ชัยสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหาร ได้กล่าวเปิดการอบรมศีลธรรม องค์แห่งศีล 5 สู่การพัฒนาความดีสากล เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความเข้าใจ หลักศีล 5 ในทางพระพุทธศาสนา และเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านการปฏิบัติตามหลักความดีสากล ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริงจากพระอาจารย์และพี่เลี้ยง จากนั้นผู้บริหารได้ถวายสักการะแด่พระอาจารย์มีลาภ อคฺคลาโภ พระอาจารย์สอนศีลธรรมในโรงเรียนของอำเภอสันทราย ก่อนที่นักเรียนจะได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และอาราธนาศีล 5 ในการนี้พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องศีล 5 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจองค์แห่งศีล เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ในภาคบ่ายนักเรียนได้เข้าฐานเรียนรู้จำนวน 4 ฐาน โดยมีพี่ๆจากธุดงคสถานล้านนามาคอยให้คำแนะนำ ซึ่งการเข้าฐานในวันนี้ประกอบด้วย ฐานที่ 1 คือการฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธ การลุก นั่ง กราบ ไหว้ ให้ถูกต้องตามหลักของวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีของคนไทย เมื่อปฏิบัติจนเป็นนิสัย จะทำให้เป็นคนสุภาพ เรียบร้อย ทำให้เข้าถึงความสุข ไม่ไปก่อเวรก่อภัยกับใคร และทำให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ฐานที่ 2 คือการฝึกปฏิบัติ การจัดเก็บพับเสื้อผ้า และสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียน และที่ทำงาน โดยเริ่มจากการจัดระเบียบข้าวของเครื่องใช้ การพับเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี การจัดเรียงสิ่งของให้ตรงกัน วางจากเล็กไปใหญ่เป็นต้น ทำให้ผู้ฝึกได้รับความสบายใจ โล่งใจและติดใจ อยากจะเป็นผู้ที่มีระเบียบตลอดไป ฐานที่ 3 คือการฝึกปฏิบัติทำความสะอาด ปัดกวาด เช็ดถู อย่างถูกวิธีเพื่อปลูกฝังนิสัยเป็นผู้รักความสะอาด เพราะความสะอาดถ้าทำอย่างถูกต้องถูกหลักวิชา จะทำให้ยิ่งทำยิ่งรู้สึกดี ยิ่งทำยิ่งเป็นสุข เมื่อเด็กได้ฝึกบ่อยๆจนเป็นนิสัย จะทำให้เด็กๆไม่ชอบความสกปรกแม้เพียงน้อยนิด ยังจิตให้ใสสะอาด และจะไม่ยอมให้ความชั่วแม้เพียงน้อยเล็กน้อยเกิดขึ้นในใจ ฐานที่ 4 คือการฝึกปฏิบัติการล้างห้องน้ำเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างถูกต้อง เพื่อรู้จักรักษาความสะอาดห้องน้ำเบื้องต้นอย่างถูกวิธี เด็กจะรู้ว่าทิฏฐิมานะของตนลดลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงมือทำ เมื่อฝึกจนเป็นนิสัยจะทำให้เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ ทำให้เป็นที่รักของคนทั่วไป เมื่อนักเรียนทุกคนได้ฝึกปฏิบัติทั้ง 4 ฐานแล้ว ก็ได้มาเขียนรายงานและนำเสนอต่อพระอาจารย์ ว่าการที่ได้มาฝึกอบรมในวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง และจะสามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน กับการเรียน การเข้าสังคม และการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นอย่างไร